อย่าไปเถียงกับใครนะครับ ความสำเร็จของคุณจะฆ่าทุกคนนะครับ เหมือนที่ไฮฮอตบอกนี่คือเรื่องจริงนะครับ แก้แค้นด้วยการสำเร็จให้เขาดูนะครับสะใจแล้วก็ไม่ต้องสนใจในวันที่เขากลับมาในวันนั้นนะครับพอเลยครับ จบ ผมกล้าพูดนะ ส่วนหนึ่งก็ได้ดีเพราะผู้หญิงนะครับแบบโดนผู้หญิงทิ้งอกหักอะไรเงี้ย อกหักผมไม่เคยร้องไห้ไม่เคยเสียใจนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแรงผลักดัน ให้ตัวเองไปต่อข้างหน้า ผมไม่ยอมหรอก กล้องมันเป็นไรวะกระตุกอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้ความคิดดีครับ อันนี้คือเรื่องจริงนี่คือพูดเรื่องจริงครับ เลยไม่ต้องปั้นคำเลยคิดเร็วเลยพูดเร็วเพราะว่ามันผ่านมาจริงๆอะครับ ผมไม่ต้องแบบ โอ้มันมีคำพูด ไม่ต้องมีแบบกฎของกระจกอะไรคือการสะท้อนกลับมากฎของเวลาคือก็ไม่ย้อนกลับไปแล้วไม่พูดอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่มีคำคมหรอกทุกคำที่พูดคือความจริงครับ <laughs> จริงๆสู้ๆนะครับทุกคนนะช่วงนี้ยิ่งโควิดยิ่งอะไรผมเป็นกำลังใจให้นะผมทำได้ดีที่สุดเท่านี้แหละครับผมไม่สามารถจะโอนเงินช่วยทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าโอนเงินช่วยไปก็มีกินเท่าที่ผมโอนให้นะครับแต่ถ้า แบบ ตั้งใจทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยไอ้ฟาร์มเนี่ยทุกคนเนี่ยจริงทำงานด้วยตัวเองหมดนี่ก็เป็นช่างศักดิ์เนี่ยเบอร์หนึ่งบอกเลย แบ็คเวิร์กแชมป์เชียงใหม่เพื่อนผมทำงานหาเงินเองหมด